คุณคะ คุณ ฉันให้ค่ะ
ให้ฉัน ให้ฉันทำไมคะ เราไม่ได้รู้จักกันสักหน่อย ฉันขอไม่รับไว้นะคะ
เออเดี๋ยวก่อนค่ะคุณ คือว่ากางเกงของคุณเลอะนะคะ คุณใส่เสื้อฉันไว้ก่อนนะคะ จะสายแล้ว ฉันไปก่อนนะคะ
คุณคะ คุณ คุณ เดี๋ยวก่อนสิคะคุณ แทนแทนแทน นัด ดูสิ วันนี้พี่ไปวิ่งมา เก็บขวดได้มาเยอะมากเลยอะ เดี๋ยวพี่อะจะไปให้ลุงคนนั้น
โหพี่นุ้ย วันเนี้ยเรามีนัดคุยงานสำคัญนะ นี่พี่ยังมีอารมณ์มาเก็บขวดอยู่เหรอ
ก็มีแกอยู่ทั้งคนนี่ไง จะกลัวอะไรไปล่ะ แกเนี่ยเป็นน้องพี่ พี่เชื่อนะว่าแกเนี่ยจะต้องทำได้ สู้ๆนะ
คุณคะ คุณคือคนที่จะมาเซ็นสัญญากับบริษัทเราใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นี่แม่บ้านเหรอ ดีเลย เดี๋ยวเธอไปกวาดออฟฟิศแล้วก็ไปล้างห้องน้ำให้เรียบร้อยก่อนเที่ยงด้วยนะ
เออคือ
คนที่จะเซ็นสัญญามาหรือยังอะ
ก็ยืนอยู่นี่ไง ไม่เห็นเหรอ
อ้าว คุณมานี่ได้ไงคะ
ถามมาได้เนาะ แต่งตัวแบบนี้ก็ต้องมาเป็นแม่บ้านสิ เออ แกรู้จักมันก็ดีละ วันนี้แกไม่ต้องเข้าไปคุยงานนะ เดี๋ยวแกไปช่วยแม่บ้านทำความสะอาดก็แล้วกัน โทษฐานที่แกมาช้า คุณคะ เดี๋ยวเชิญด้านในเลยค่ะ เชิญค่ะ
คุณคะ เดี๋ยวฉันช่วยนะคะ
เอ่อไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวฉันทำเองดีกว่า ฉันว่าคุณไปดูแลลูกค้าเถอะค่ะ เห็นว่าวันนี้จะมีคนมาเซ็นสัญญาด้วยนี่คะ ถ้าคุณไปดูแลลูกค้าเนี่ย คุณก็คงได้หน้า แต่ถ้าคุณช่วยฉันเนี่ย คุณจะไม่ได้อะไรเลยนะคะ อีกอย่างเนี่ย เมื่อเช้าคุณก็เพิ่งช่วยฉันไปเองนะ
ฉันไม่ค่อยถนัดเรื่องเอาหน้าเท่าไหร่หรอกค่ะ อีกอย่างเตยเขาก็ไม่อยากให้ฉันไปด้วย เตยเขาคงอยากได้หน้าคนเดียวมั้งคะ เรามาทำงานกันเถอะค่ะ
ค่ะ เสร็จสักที
คุณคะ ฉันซื้อมาฝากค่ะ เที่ยงแล้วฉันยังไม่เห็นคุณกินอะไรเลย
ขอบคุณมากนะคะ
นี่ยายอ่อน ใครให้แกเอาข้าวให้แม่บ้าน ฮะ
ข้าวฉันก็ซื้อมาเอง ทำไมฉันจะให้ไม่ได้ล่ะ
แหม ทำมาเป็นคนดีปกป้องแม่บ้าน ได้ นี่ ถ้าแกกินข้าวในเวลางาน ฉันจะหักค่าแรงแกวันนี้ ทั้งหมด
นี่มันก็ได้เวลาพักแล้วนะคะ กินข้าวไม่ได้เหรอ
ใครบอกแกว่านี่เวลาพัก ถ้าฉันยังไม่อนุญาต แกก็ห้ามพัก
งานเขาก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทำไมเขายังพักไม่ได้อีก
ไหน ใครว่าเสร็จแล้ว นี่ไง ยังสกปรกอยู่เลย มองทำไม มีปัญหาเหรอ ที่นี่ฉันใหญ่สุด
คุณคะ ฉันขอโทษด้วยนะคะ ที่ทำให้คุณเดือดร้อน เตยเขาคงไม่ชอบฉัน เลยโมโหใส่คุณไปด้วย
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เรื่องเนี้ยมันไม่ได้เกี่ยวกับคุณ มันอยู่ที่สันดานของเขาเองมากกว่า
อธิบายมาสิ ว่าหุ้นส่วนคนสำคัญวันนี้เนี่ย พวกเธอทำให้เขาหนีกลับไปได้ไง
ก็อ่อนนะสิบอส ไม่มาช่วยรับลูกค้ามัวแต่ไปช่วยยัยแม่บ้านนั่นทำงานอยู่นั่นแหละ แถมยังทำให้หุ้นส่วนคนสำคัญโมโหด้วยนะคะบอส
นี่แม่บ้านที่ไหนอีกล่ะ พูดถึงเรื่องนี้นะ คุณเตย ผมให้คุณไปหาแม่บ้าน จนป่านนี้ทำยังไม่มีอีก
อ้าว แล้วคนวันนี้ไม่ใช่แม่บ้านเหรอคะ
พอได้ละ ผมไม่อยากฟังคำแก้ตัวของคุณ ไว้ผมค่อยไปจัดการกับคุณทีหลัง ส่วนคุณออน พรุ่งนี้คุณไม่ต้องมาทำงานอีกแล้ว
เออ บอสอย่าไล่ฉันออกเลยนะคะ ฉันสัญญาค่ะ ว่าฉันจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้หุ้นส่วนคนสำคัญกลับมาให้ได้ค่ะ บอสให้โอกาสฉันนะคะ
ขอโทษงั้นเหรอ นี่ ฉันว่าเธอเอาเวลานี้ไปเก็บของดีกว่านะ บอสไล่เธอออกแล้ว
ฉันว่าคนที่ควรขอโทษ คือคุณมากกว่านะคุณเตย
นี่ยายแม่บ้าน แกเข้ามาทำไมเนี่ย
เอ่อคุณนุ้ยครับ ผมต้องขอโทษคุณนุ้ยด้วยนะครับ ที่วันนี้ลูกน้องของผมดูแลคุณไม่ดี เออผมว่าเรามาเซ็นสัญญากันดีกว่าครับ
เซ็นสัญญาเหรอคะบอส
ก็ใช่นะสิ นี่คือคุณนุ้ย คนที่จะมาซื้อหุ้นใหญ่ของบริษัทเรา และจะมาเป็นเจ้านายคนใหม่ของเรา
เอ่อ คุณนุ้ยคะ ฉันต้องขอโทษด้วยนะคะ
ทำไม เธอคิดว่าผู้หญิงเนี่ยเป็นเจ้าของธุรกิจไม่ได้ หรือว่าเธอคิดว่าเจ้าของธุรกิจจะต้องแต่งตัวดูดีแค่นั้นเหรอ
เปล่าค่ะ ฉันแค่เข้าใจผิดเองค่ะ
ฉันว่าคุณเนี่ย มีอคติกับแม่บ้านมากเลยนะ เพราะฉะนั้น ฉันจะให้คุณไปทำงานตำแหน่งแม่บ้าน แต่ว่าถ้าคุณไม่อยากทำเนี่ย คุณก็ลาออกได้เลยนะ แต่คุณเนี่ยก็คงจะหางานไม่ได้ เพราะว่าฉันจะเอาเรื่องของคุณเนี่ย ไปบอกให้กับเพื่อนฉันทุกคนที่เป็นประธานบริษัททุกบริษัท คุณลองคิดดูสิ ว่าใครเขาอยากจะรับคุณเข้าทำงานไหม
คุณนุ้ย นี่คุณจะทำแบบนี้กับฉันไม่ได้นะคะ
ทำไมจะทำไม่ได้ ในเมื่อคุณเองเนี่ยก็ยังใช้อำนาจในการรังแกคนอื่นอยู่เลย คุณเลือกเอาเองแล้วกันนะคะ ว่าคุณจะทำงานตำแหน่งแม่บ้าน หรือว่าคุณจะลาออก
เป็นแม่บ้านก็ได้ค่ะ
ขอบใจเธอมากเลยนะ